ได้แล้ว ไปเต้น
ได้หยังมากินน้อยห้างคุณ
ย่างเสือ เสือห้องไหนหรือคนห้องไหนเอ้า
อ๋อลองคนหรือเสือ
ลอง
เสือหน่อยหรือเสือใหญ่โอ้เสือย่างเกลือครับนี่ เบิ่ง
อันดับแรกเราได้ขอซิมมือจะคำนะ
ให้ผู้ย่างซิมก่อน
เอาย่างนี่หยาบอยู่
ไม่ต้องย่างสุกมากเลยครับมันจะเหนียวครับผมเอาพอประมาณนะครับ
โอ้
นี่เอาเอาไหม
มันแม่นบ่บ่บ่ออกตอนแหมๆกัน
มันบ่แหมดอก
อันนี้เอาส่วนนี้ของข่อย
เอา
เออ
เอาฤาษีกินก่อนขาเขียด เอา โอ้ทำดีครับน้อง
ย่านอยู่เด้อนี่
กับเจียวเพียได้มั้ยนี่ คนเหนียว ย่างเสือเสือย่างเกลือดอก ห่อนๆอยู่ กินตอนนั้นห่อนๆพี่น้อง มันค่อยแซ่บเป็นไง ฮะ
ลอง
อ๋อ
เกี่ยวแหลกก็เก่งวะ
อืม เหนียวอยู่
เสียหรือคนก็สิให้
คนนี่ให้
บ่ไหววะไม่อยากเลย
อ๋อ อืม
บ่เหนียว กินมาได้ไหม
ไปครับ อืม ไม่ค่อยกรอบมั้ง ย่างทุกกับเหนียววะเนี่ย ทำเนี่ยพอดี
พอดีแซ่บ
อืม จ้ะ
เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นได้บ่เนื้อเสือนี่ เอาไปต้มไปหยังกินได้บ่ เอาได้สิ
ผัดกับข้าวเลยอยู่
เอาไปต้มนี่มันสิเปื่อยเห็นบ่
บ่
ไม่
มันจะลวกกิน ลวกผ้ากับแซ่บหลายเมนูเสือ
แซ่บอยู่แต่ว่ามันเคี่ยวบ่แหลก
มันกรุบดีเลย
อยากกินเลย เคี่ยวบ่ไหวดอกเคี่ยวสู้บ่ไหว อืมเอาไปต้มเลย
แบบ ติดเนื้อน้ำกัน อืม ไม่หวานมาสู้ไป แซ่บพี่น้อง แต่ว่าจะย่างสุกหลายประมาณนี้พอดีครับผม อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมย่างเสือมาฝากมื้อนี้